ASEAN connect วันนี้นะคะก็คงจะคุยเรื่องอื่นไปไม่ได้นะคะนอกจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมียนมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์อาจพิสารวานิชนะคะผู้ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทิริปครับท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับผม
ค่ะอาจารย์จั่วหัวมาว่าโทษจำคุกหนึ่งร้อยสี่ปีหนึ่งร้อยสี่ปีนี่คืออ่านไม่ผิดใช่ไหมคะอาจารย์
မှာ တရားစွဲဆို ခဲ့ ပါတယ်။
ไม่ผิดครับไปเป็นรวมแล้วสิบเอ็ดข้อกล่าวหาที่นางออง
စပူတီ မြို့နယ်တရားရုံး မှာ တရား စွဲဆို ခဲ့
ซาน ซู จีเจออยู่ณขณะนี้
ဝန်ကြီး ဒေါ်အောင်ဆန်းစု ကြည်နဲ့
ค่ะ
รวมแล้วในหนึ่งร้อยสี่ปี
ဒေါက်တာမြင့်အောင်တို့ အပေါ်မှာ စွဲဆိုထား
ถ้า ทุกข้อกล่าวหาผิดหมด ก็จะต้องติดคุกหนึ่งร้อยสี่ปี นางออง ซาน ซู จีก็จะต้องออกมาด้วยอายุหนึ่งร้อยแปดสิบปี ตอนนี้นางออง ซาน ซู จีอายุเจ็ดสิบหกปีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ จริงๆมันเหลืออีกเดือนกว่าๆก็จะครบหนึ่งปีของการรัฐประหารและการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเมียนมา
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับรูปแบบของการประท้วงก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จากเดิมในเมืองใหญ่ๆในย่างกุ้งในเดบิดอร์นะครับตอนนี้ก็ไปทุกเมืองแล้วก็เป็นกองกำลังนะครับติดอาวุธนะครับมาต่อสู้มาต่อต้านกับรัฐบาลทหารนะครับซึ่งการตัดสินนางออง ซาน ซู จีเมื่อวันจันทร์ที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นก็ก็เป็นหนึ่งสัญญาณว่าไม่น่าจะคลี่คลายลงนะครับ ด้วยข้อหาสี่ปีนะครับจำคุกสี่ปีข้อหาก็คือสองปีนั้นยุยงปลุกปั่นให้คนมาประท้วงรัฐบาลทหาร
ค่ะ
อันที่สองนะครับก็เป็นการอีกสองปีก็คือผิดกฎโควิด
อืม
นะครับเพราะนั้นทั้งหมดทั้งปวงไอ้นั่นสองคดีแล้วเพราะนั้นอีกเหลืออีกเก้าคดีต้องมาดูกันนะครับว่าอีกเก้าคดีนี่ติดอีกกี่ปีแต่รวมแล้วสิบเอ็ดคดีก็หนึ่งร้อยสี่ปีครับผมอ้าว
คือถ้าผิดทุกคดีถ้าผิดทุกคดีก็คือรวมกันหนึ่งร้อยสี่ปี
เฉลี่ยแล้วครับผม ครับผมเอ่อเฉลี่ยแล้วก็คือวันนี้น่าจะสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมเฉลี่ยแล้วนางซานซูจีเจอเดือนละคดีเจอเดือนละคดีเจอเดือนละคดีสิบเอ็ดคดีพอดีพอดีนะฮะถ้าผิดก็คือหนึ่งร้อยสี่ปีครับผมอันเนี้ยโอเคสองคดีผ่านไปแล้วเหลืออีกเก้าคดี นะฮะ
ค่ะ
เรามาดูก่อนไหมครับว่าเก้าคดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเอ่อเก้าคดีก็คือหนึ่งเรื่องของคอร์รัปชัน นะฮะคอร์รัปชันเนี่ยมันมีอยู่สองเอ่อมีสองกรณี
ค่ะ
คอร์รัปชันก็คือถูกข้อกล่าวหาว่า คอร์รัปชันใช้อำนาจหน้าที่ไม่โปร่งใส กับกรณีของมูลนิธิดอคินจี ดอคินจีนี่ก็คือมูลนิธิ
The object to that clause, not because,
ของคุณแม่ของนางองซานซูจี
ค่ะ
ตั้งเมื่อ สองศูนย์หนึ่งสอง
not because it bars me from the presidency.
นะครับมูลนิธินี้เนี่ยเป็นมูลนิธิการกุศลนะครับดูแลเรื่องของให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพทำหน้าที่ดูสุขภาพการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำช่วยเหลือคนยากคนจน นะครับข้อกล่าวหาที่บอกว่า ทุจริตคอร์รัปชันก็คือว่าใช้อำนาจหน้าที่นะครับนะไป จัดหาที่ดินมาสำหรับมูลนิธิ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาเงินนะครับ ไปตั้งเป็นกองทุนสำหรับมูลนิธิ
I have said if we are win and the N L D forms a government,
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็หนึ่งข้อกล่าวหาว่าไม่โปร่งใสมีคอร์รัปชันในอันที่หนึ่งอันที่สองคอร์รัปชันอันที่สองก็คือว่ารับเงินติดสินบนนะ
I will be above the president.
ค่ะ
ครับหกแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐและเอาทองคำไปสิบเอ็ดกิโลทั้งเงินทั้งทองคำคุณทิริปครับ สามสิบล้านบาทประมาณนั้นอันนี้ข้อกล่าวหาซึ่งแต่ละข้อกล่าวหาเนี่ยสิบห้าปีสิบห้าปีรวมแล้วกรณีคอร์รัปชันเจอไปสามสิบปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ กลับไปกรณีของติด ข้อกล่าวหาสี่ปีเนี่ยมันมีจุดน่าสนใจก็คือว่า คือแน่นอนที่สุดล่ะชาติตะวันตกก็คงจะไม่เห็นด้วยตำหนิอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วเราทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่กรณีนี้อารมณ์อารมณ์จากประเทศจีนประเทศจีนว่ายังไงนะครับประเทศจีนว่ากรณียังไงที่ถูกตัดสิทธิ์สี่ปีเนี่ยนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของประเทศจีนบอกว่าในฐานะมิตรประเทศ
ค่ะ
อยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยนะครับมาเจรจากันเห็นประโยชน์ของ เมียนมา แล้วก็ให้เมียนมาผ่านเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับเมียนมาถัดไปก็เป็นกรณีของการฝ่าฝืน กฎหมาย ความลับของทางราชการเอ๊ะมันเป็นยังไง
ค่ะ
ข้อข้อกล่าวหาเนี่ยนางออง ซาน ซูจีถ้าผิดก็สิบสี่ปีอีกนะฮะกฎกฎหมายนี้บอกว่านางออง ซาน ซูจีเนี่ยไปให้ความลับราชการกับที่ปรึกษาของนางออง ซาน ซูจีสมัยนางบริหารประเทศนะก็คือคราวที่แล้วนะครับยังไงอ่ะก็คือที่ปรึกษาของนางออง
ค่ะ
ซาน ซูจีเนี่ยนะครับมีทั้งคนเมียนมาและคนต่างชาติ
อ่า
นะครับ มีการให้ข้อมูลทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับให้กับที่ปรึกษานะฮะที่เป็นต่างชาตินะครับก็ผิดกฎหมายให้ความลับของราชการกับบุคคลอื่นซึ่งเป็นศัตรูนะฮะซึ่งเป็นศัตรูทั้งทางตรงและทางอ้อมข้อหานี้ถ้าตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
อีกสิบสี่ปีครับท่าน
แล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงอาจารย์ว่าใครเป็นใครเป็นศัตรูทางอ้อม
อ่า
ถ้าทางตรงเนี่ยก็คงจะเห็นกันแน่ๆ แต่ว่าศัตรูทางอ้อมเนี่ย
อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าพิสูจน์กันยังไงครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะข้อหาต่อไปก็เรื่อง walkie talkie วอกกี้ทอกกี้ท่านผู้ชมครับถ้าจำกันได้เป็นข้อหาอันดับต้นๆเลยตั้งแต่เกิดการปฏิวัติรัฐประหารก็คือว่านางออง ซาน ซู จีเนี่ยผิดกฎหมายการนำเข้าส่งออกใช้วิทยุสื่อสาร
President, when our people
นะครับผิดกฎหมายการนำ เข้าส่งออกของเมียนมา
cast the overwhelming majority of their votes in favor
ว่า วิทยุสื่อสารที่นางออง ซาน ซู จีใช้เนี่ย
of the National League for Democracy.
ไม่ได้ลงทะเบียน นะเอาเข้ามาผิดกฎหมาย
อืม
นะครับอันนี้จะเจอข้อหานี้ถ้าผิดก็เจอไปสาม ปี
The danger of
ค่ะ
นะครับ
terrorist activities,
นอกจากข้อวอกกี้ทอกกี้แล้วที่ผิดกฎหมายส่งออกนำเข้าแล้วเนี่ยไป
which was the initial cause of, cause of events leading to the humanitarian crisis.
ผิดกฎหมายโทรคมนาคม ผิดกฎหมายโควิดข้อหานี้อยู่ภายใต้การจัดการภัยพิบัตินะครับซึ่งแยกออกเป็นสองส่วนรวมแล้วหกปี นะครับข้อหาต่อไปข้อหาเป็นข้อหาโกงการเลือกตั้งนะครับเพราะรอบที่แล้วนะครับ
ค่ะ
November สองพันยี่สิบเนี่ยนางออง ซาน ซู จีชนะนะครับเขาบอกว่าเป็นการชนะเป็น โกงการเลือกตั้งอันนี้ข้อหานี้
ค่ะ
ตัดสิทธิ์เลือกตั้งผิดกฎหมายนี้นางออง ซาน ซู จีไม่มีสิทธิ์เข้ามาลงเลือกตั้งอีกต่อไปถ้าผิดนะฮะถ้าผิดนะครับ
ค่ะ
ผมรวมแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจริงๆก็ผมก็นับแล้วกดๆแล้วก็ยังไม่เจอร้อยสี่นะแต่มันคงอาจจะซ่อนๆอยู่ในนั้นว่า
ค่ะ
ในหนึ่งข้อหาเนี่ยมีหลายกรณีรวมแล้วก็เป็นร้อยสี่ปีนะครับซึ่งเคสนี้น่าสนใจมากๆว่าจะติดคุกกี่ปีกันแน่ครับผม
ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะงานนี้คงต้องดูกันยาวหน่อยนะคะอาจารย์วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อย่างที่อาจารย์อาจบอกนะคะยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของเมียนมาค่ะแล้วก็งานนี้นะคะเรื่องคดีต่างๆเนี่ยนะคะของออง ซาน ซู จีก็คงต้องดูกันยาวๆค่ะว่าจะไปจบที่ตรงไหนค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ